นี่คือ หก ภาวะแทรกซ้อนหรือโรคที่เกิดขึ้นร่วมกับการตั้งครรภ์ค่ะ ภาวะแรกเลยนะคะ เรียกว่าภาวะแพ้ท้องค่ะ ซึ่งการแพ้ท้องจะเกิดขึ้นกับคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เกิดกับทุกคน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดภาวะแพ้ท้องได้ ซึ่งการแพ้ท้องนะคะ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนหรือสภาพร่างกายของคุณแม่ตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่การแพ้ท้องจะดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สอง หรืออายุครรภ์ประมาณ สิบสี่ สัปดาห์ขึ้นไปหากมีอาการแพ้ท้องนะคะ ไม่ดีขึ้นแพ้ท้องรุนแรงนะคะ ในช่วงไตรมาสแก่ๆขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะพบคุณหมอนั่นเองค่ะ ภาวะที่สองนะคะ ก็คือภาวะแท้งบุตรค่ะ โอกาสที่คุณแม่ตั้งครรภ์จะแท้งเนี่ยมีได้ ไม่ว่าจะเกิดจากสภาพร่างกายตัวมดลูกของคุณแม่เอง หรือสภาพของทารกในครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นหากเรามีการปวดหน่วงท้องน้อยมีเลือดออกร่วมกับการตั้งครรภ์เนี่ย ควรที่จะรีบพบคุณหมอค่ะ ภาวะที่สามนะคะ ก็คือภาวะโลหิตจางนะคะ โลหิตจางเนี่ยจะเกิดได้ในคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยปริมาณน้ำในร่างกายของเราเนี่ยจะมากขึ้นอยู่แล้วนะ ทำให้เรามีภาวะเลือดซีดได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าบางคนซีดเยอะซีดมากเนี่ย คำว่าซีดก็คือความเข้มข้นของเลือดน้อยกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ามีภาวะซีดเยอะเนี่ยอาจจะต้องรับประทานยาบำรุงเลือด หรือบางคนรับประทานยาแล้วยังไม่เห็นผล ช่วงท้องแก่ใกล้คลอดก็อาจจะได้รับเลือดก่อนคลอดก็มี ซึ่งถ้ามีภาวะโลหิตจางร่วมกับการตั้งครรภ์ต้องได้รับการรักษานั่นเองค่ะ ภาวะที่สี่นะคะ ก็คือภาวะติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ พบได้ค่อนข้างบ่อยเลยสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะช่วงท้องแก่ๆใกล้คลอด เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเกิดภาวะนี้เกิดขึ้นนะ คุณแม่ควรที่จะดื่มน้ำให้มากๆ วันหนึ่งให้ได้ สองถึงสาม ลิตร แล้วก็อย่ากลั้นปัสสาวะทำความสะอาดหลังจากขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระให้ถูกต้องทุกครั้งนั่นเองค่ะ ภาวะที่ห้านะคะ ก็คือเป็นโรคนะคะ อันนี้ก็คือโรคเบาหวานร่วมกับการตั้งครรภ์ อันนี้ก็พบบ่อยได้เช่นกัน หากคุณแม่เป็นเบาหวานร่วมกับการตั้งครรภ์เนี่ย ควรที่จะดูแลตัวเองให้ดี หากเป็นเบาหวานที่ต้องควบคุมอาหารก็ควบคุมอาหารให้ดี และหากเป็นเบาหวานที่จะต้องฉีดยาอินซูลิน ก็จะต้องฉีดให้ครบนะคะ ให้ได้โดสตามปริมาณที่คุณหมอแนะนำ เพราะหากเราเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ย โอกาสที่จะส่งผลภาวะแทรกซ้อนเป็นอันตรายกับทารกในครรภ์เนี่ยมีค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะ และภาวะที่หก หรือว่าโรคที่หก ก็คือความดันโลหิตสูงนะ นี่เป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะพบบ่อยนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เช่นกัน เช่นเดียวกับเบาหวาน ยิ่งบางคนเป็นเบาหวานร่วมด้วย ก็จะควบคู่กับความดันโลหิตสูงร่วมกับการตั้งครรภ์ร่วมด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแม่ไปฝากครรภ์ทุกครั้ง จะต้องมีการวัดความดันโลหิต ตรวจปริมาณโปรตีนในปัสสาวะนะคะ ว่ามีปัสสาวะมีโปรตีนรั่วไหมในปัสสาวะความดันโลหิตสูงไหม ถ้า วินิจฉัยว่าความดันโลหิตสูงต้องได้รับการแก้ไขการรักษาไม่งั้นอาจจะส่งผลร้ายต่อคุณแม่และทารกในครรภ์ได้ เพราะฉะนั้น หก ภาวะหรือ หก โรคนี้เป็นสิ่งที่จะพบได้นะคะ ค่อนข้างบ่อย ค่อนข้างซ้ำๆในคุณแม่ต้องครรภ์ตั้งครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องเฝ้าระวังดูแลตัวเองให้ดีนั่นเองค่ะ